ถ่ายแต่ต้นซอยได้ไหมครับ
ซอยเดี๋ยวไปถึงนู้นแล้วก็วนออกซอย26เลยครับซอย26เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวซอยไล่แล้วเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมาก็วน
ต้นซอยเฉพาะต้นซอยได้ไหมครับ
เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานะ เลี้ยวนี่
ไม่ใช่เฉพาะต้นซอยไหมมันกลับรถยากกลับเรือยาก
อ๋อตรงนี้กลับยากใช่ไหม
ครับ
ก็ได้ ไปวนไม่ต้องเข้าซอยนะใช่ไหม ไม่ต้องเข้าซอยใช่ป่ะ ได้ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆหน่อยถ้าเติมจะช้าหน่อยเพราะเราจะ ได้แผนกล้องได้ขาเขาสักขาตั้งเลยเดี๋ยวปวดแขนเดี๋ยวเมื่อยแขน อันนี้ทีมเรือเรากลับรถเรือลำบากเพราะว่ามอเตอร์เราไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับตอนตีโค้งลำบากมากเราเข้าแต่ละซอย ลำบากครับก็ขอถ่ายถนนเมนเป็นหลักนะครับด้วยงบประมาณ
ไอ้ข้างนอกยุบไปยังข้างนอกยุบไปยัง
ข้างนอกข้างในเท่ากันครับ
ยัง
เราเสมอภาคกันครับ ออกข้างนอกมากข้างในหน่อยนะครับ ข้างในจะปั๊มช่วย พบไม่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พัดโดนอะไรเจ๊งป่ะ ไอ้พัดแตกป่ะ แตกป่ะ แตกป่ะ ไอ้พัดสำรองมีป่ะวะ ถ่ายถนนเพชรแล้วก็กลับไป ไปเรื่อยๆขวาก็